แต่ผมไปที่ปกของมติชนดีกว่าเพราะว่าปกของมติชนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดูแล้วแบบได้กวนประสาทประชาชนดี
ครับ ไม่มติชนเป็น magazine ที่ดีครับไม่ได้กวนประสาทครับ
แต่ว่า คำพูดที่คัดมาเนี่ยมันเป็นคำพูดที่กวนประสาทที่นายกได้พูดมาแล้วนายกหลุดในแบบที่ถ้าคุณจับใจความได้ก็คือว่าไปแก้มาแก้ให้ได้ก็แล้วกัน ในวันซึ่งคนถามเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
โอ้โหมันแบบตบเหมือนตบหน้าแล้ว
อันนี้คือแบบ
ท้าทาย
เย้ยซ้ำว่า
ตอนแรกฟังแล้วก็เหมือนกับว่าเอ้ยก็เป็นไปตามกระบวนการปกติถ้าแก้ได้ก็แก้ไป
อ่า
แต่ไม่ใช่
ก็แก้ไม่ได้ไงนี่คือประเด็นมันแก้กันไม่ได้
เพราะว่า
ไม่คำว่าแก้
แล้ว
ออก
ให้ได้ก็แล้วกันมันเหมือนเยาะเย้ยว่าพวกมึงไม่มีปัญญาแก้
ใช่
เราจึงสืบทอดอำนาจได้
แล้วคำว่าที่พวกมึงไม่มีปัญญาแก้เนี่ยนัยยะที่มันแฝงต่อคือเพราะพวกกูล็อกทุกอย่างไว้หมดแล้ว <laughs> คือประเด็นคือคำพูดเป๊ะๆเนี่ยมันก็ฟังดูไม่มีอะไรนะไปแก้ให้ได้กันแล้วกันแต่นัยยะคือหนึ่งพวกมึงไม่มีปัญญา
คือแน่จริงก็ทำให้ได้สิ
สองเหตุปัญญาคือพวกกูเขียนกติกาไว้ว่า
ครับ
วุฒิสมาชิกที่กูตั้งเองเนี่ยขวางพวกมึงแน่
แล้วทุกครั้งซึ่งประชาชนเดินหน้าในการที่จะไปล่ารายชื่อหรือเสนอการยติการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีทั้งสสแล้วก็สวซึ่งพร้อมวิ่งแจ้นไป
ทุกวิถีทาง
ใช่
ร้องศาล
ฮะ
แล้วก็เวลาขัดขวางการแก้สำเร็จพลเอกประยุทธ์ก็จะบอกว่าก็มันเป็นกลไกทางสภาผมไม่เกี่ยว ก็จะอ้างแบบนี้ตลอดว่าผมไม่เกี่ยวแต่ว่าคนที่ขัดขวางการแก้เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆจบที่ประยุทธ์จันทร์โอชาหมด
ครับ
คือทั้งหมดเนี้ยลืมไปเลยนะ
ฮะ
ว่ามันเป็นหนึ่งในนโยบาย12ข้อเร่งด่วน
ฮะ
ของรัฐบาล
ฮะ
ไม่เพราะว่าเขาไม่ได้อยากมีนโยบายนี่เขายอมเพราะตอนนั้นม็อบมันขึ้นแล้วประชาธิปัตย์ไปจี้เขาไง
เอาทั้งนั้นก็บอกมาเลยว่าไอ้นโยบายที่แถลง
แล้วพรรคร่วมเสนอ
นโยบายที่แถลงต่อสภาตอแหล
ก็เขาเหมือนกับว่าเขาพยายามให้คนลืมตรงนั้นแล้วก็บอกว่าถ้าจะแก้เนี่ยก็ต้องทำตามกระบวนการส่วนกระบวนการเนี้ย
ฮะ
มันเจอขวากหนามอะไรบ้างเนี่ยเขาวางไว้หมด
ฮะ
แต่ถ้าใช้ตรรกะแบบพลเอกประยุทธ์อีกหน่อยนโยบายอะไรที่พลเอกประยุทธ์แถลงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็อย่าไปคาดหวัง
ฮะ แต่นโยบายพลัง
เพราะทุกเรื่องถ้ามีอุปสรรคเขาก็จะใช้เป็นข้ออ้างว่ามันมีอุปสรรคเลยไม่ทำตามนโยบาย
ฮะ แต่ว่าถ้าคุณชูวัฒน์ไปซีเรียสกับนโยบายว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนโยบายซึ่งเขาไม่ได้ปฏิบัติตามหาเสียงเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้ว
อ่า
อันนี้ก็อย่าไป
เกือบทุกนโยบายนั่นแหละ
จริงจังมากนั่นเป็นหนึ่งในหลายๆข้อ
นั่นแหละอันนี้มันทำลายสิ่งที่เป็นมรดกของประชาธิปไตยที่สร้างมากว่าที่จะทำให้เรื่องของนโยบายมันขายกับประชาชนได้เนี่ย
อืม
มันใช้เวลามาก
อืม
ใช่ไหมฮะเราผ่านแล้วกี่ฉบับจนกระทั่งฉบับหลังๆนี่แหละที่ ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยไปหาเสียงกับประชาชนไว้มันทำให้เรื่องของเงินทองในการ ตอนเลือกตั้งเนี่ยมันลดทอนลงลดน้อยลงไปเยอะ
เพราะว่าเอานโยบายมาขายได้เองเลย
ใช่มันเสียดาย
แล้วมันเป็นผลงานของสมัยรัฐบาลไทยรักไทยซึ่งสามารถทำตามนโยบายได้และประชาชนดันเลือกกลับเข้ามา
ครับ
ฮะ
ทำนโยบายต่อ
ใช่
เลยต้องล้มมันให้หมด
แล้วมันก็ทำให้การแข่งขันทางการเมืองเป็นเรื่องของการแข่งกันทำนโยบายแล้วก็ทำตามนโยบาย
ใช่ใช่
พอคุณอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกก็ต้องพยายามทำตามนโยบายที่ประชาธิปัตย์แถลง
เออ
แต่พอยุคพลเอกประยุทธ์แข่งกันไม่ทำตามนโยบาย
ฮะ
ฮะ
พลังประชารัฐชนะเลือกตั้งแล้วเป็นมา2 ปีไม่ทำตามนโยบายที่แถลงสักเรื่อง
แล้วก็กลับไปใช้ระบบอุปถัมภ์แบบเดิม
อ่า
หรือก็จ่ายเงินกันไป
ครับครับ
ซึ่งเขาควบคุมได้ดีกว่า
ครับนะฮะ
ง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งคิดนโยบายเพราะไม่มีปัญญา
ฮะ ครับ มีจริง ๆ แล้วปัญญาในการคิดนโยบายเนี่ยบางทีมันต้องมาประกอบกับปัญญาในการคิดวิธีการทำตามสิ่งที่ตนเองได้ประกาศไปด้วยนะซึ่งมันต้องมีมากกว่าแค่ประกาศไปอะ
ครับ ใช่